อ้าวเฮ้ย โอเค สวัสดีเรา นักทอยลูกเต๋าทุกๆคนเลยนะครับผมวันนี้เรามาพบกับอีเวนต์ใหม่เกาะลอยฟ้ากักขังนะครับผมลองจี้เครื่องรางที่กลับมาอีกครั้งดูสิ เป็นจี้เขาบอกว่าเป็นจี้ดีนะครับผมเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งมาขายกู เดี๋ยวนะดูตรงไหนนะ สมุด หาไม่ค่อยเจอหรอกอะไรพวกนี้ เครื่องราง ที่มาใหม่ใช่ไหม อันที่แนะนำอัตราชนะมาใหม่ นี่เกาะลอยฟ้า กักขัง เริ่มต้นเทิร์นอะไรนะ โอ้ยกัด 38% กักขังฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถว เมื่อทอยเต๋าโอกาส 70% เดินหน้าถอยหลัง หลังจากนั้นย้ายไปในยะที่ทอยได้โคตรโหดอะไรวะ กักขังแบบทั้งแถวอะมันเป็นจี้สำหรับยอมลาชัดๆเลย อันนี้เกาะลอยฟ้าแบบธรรมดาใช่ปะ แล้วก็อันนี้จะเป็นอะไรวะ เรืออวกาศอันนี้เป็นลิงก์เหรออ๋อนี่จี้เก่าเนาะไม่ใช่จี้ใหม่ใช่ปะ เรามาเริ่มที่จี้ดองกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาไม่ออกเฮ้ยแล้ว เดี๋ยวมันเป็นจี้ที่ต้องซื้อเหรอ <laughs> ไม่ได้ดูอีเวนต์เลยมึงก็ หมดนึกอยากจะสุ่มมึงก็สุ่มเลยนะ โอ้ต้องหา ไอ้นี่มา5อันเหรอเดี๋ยวขอดูอีเวนต์ดีๆก่อน โอ้โหโคตรยาก จี้ดีแต่ว่า มึงต้องหานี่มา5อันใช่ป่ะเพื่อจะได้อันนี้1อัน แล้วก็สรุปว่ามึงต้องหาไอ้นี่มาทั้งหมดเท่าไหร่วะ5อัน10 25 25ก็จะได้นี่1ชิ้น คูณไปอีก5ก็จะเป็น25มึงต้องหานี่125ชิ้นอ่ะ ทำให้ได้ A บวกอ่ะ ตายกูตาย กูตาย นี่แลกเป็นlimited edition นะครับผม อันนี้ต้องซื้อใช่ป่ะ จักรวาลลึกลับร้านค้าลึกลับ น่าจะต้องซื้อแหละ โอ้โห แล้วแม่งขายแบบนี้ด้วยนะ ไหนวะ เอาแล้วกูต้องซื้อตรงไหนอะ เดี๋ยวกูต้องซื้อตรงไหน ตรงไหนวะ หาไม่เจอ ซื้อตรงไหน เดี๋ยวนะ อ๋อนี่ไง900เพชร 900เพชร900เพชร จัดมาสัก กล่องหนึ่งก่อน การันตีเหรอ900เพชร900เพชรก็ได้อยู่25ใช่ป่ะ แล้วมันจะออกทุกอันไหม เราไม่รู้ว่ะ โอ้โหมีโอกาสไม่ออกด้วย900เพชรนะเว้ยเฮ้ย5กล่อง 3อัน5อัน <laughs> เท่ากับ900เพชรกูได้ A บวกมาอันเดียวใช่ป่ะ กูต้องหาอีกเท่าไหร่วะ หาอีก25อันใช่ป่ะ ไม่ดิก็เหมือนเดิมนั่นแหละ มันต้องได้100กว่า เพราะว่าไอ้จี้เกาะลอยฟ้าหลุมดำเนี่ย มันใช้เท่าไหร่วะ ไอ้เนี่ย เกาะลอยฟ้ากักขังเนี่ยมันใช้ทั้งหมด5อันใช่ปะ เราลองสัก 3,000 อ่ะ เฮ้ยอะไรมันจะล็อกขนาดนั้น ล็อกเกินอ่ะมึงอ่ะ ไปเปิดกัน อันนี้ก็กระตุกใจนะจ๊ะ ไม่มีแสงไฟเลยเฮีย <laughs> ไม่มีแสงวุบวาบเลย โหแล้วกว่าจะได้ หมดเป็นหมื่นแล้วมั้งเนี่ย มา3 A บวกนี่ไม่มีลุ้นเลยใช่ปะ ไม่มีเลยอ่ะไม่ออกเลยอ่ะ โอ้โหไม่ออกแสงเลย โอ้โห ตายดิอย่างเงี้ย ดูดิ ถ้ามันการันตีนะเว้ยทุกกล่องอ่ะ ฟุยคุย เป็นแสงที่เหี้ยมากเลย โอ้โหได้แต่ A มา เรามียอมลานะเพราะฉะนั้นเราต้องทำนะ ได้กี่อันแล้ววะ10,000เพชรจะเอาอยู่ไหมเนี่ย ได้20กว่าโอ้โหโอเคโอเคโอเค เดี๋ยวเอาไปจัดมาอีกเพิ่ม ไปจัดมาเพิ่ม 1 2 2เนาะ มันช้า3 4 5ช้าป่ะ ไม่ทันใจไปรุ่นเลย25กล่องมา มันต้องออกบ้างแหละวะ A บวกอะให้กูชื่นใจหน่อยเลย อย่าให้กูหมด125ชิ้นเลยนะขอร้อง โอ้ยมา3อันก็โอเคอยู่นะ แสงเนี่ย มันมีจริงเปล่าวะ A บวกอะ อัตราการออกมันน้อยมากเลย <laughs> เดี๋ยวนะ เท่านั้นใช่ไหม หรือเราจะปิดเสียงเกมเลยดีวะ ผมเชื่อว่ามันจะกลบเสียงพูดของผมหมดเลยอะเพราะว่าเสียงมันดังมากเลยงั้นเดี๋ยวปิดเสียงเกมก่อนก็ได้ ปิดโอเคปิดเลยแล้วกัน เนาะ มันจะได้ลื่นไหลลื่นไหล โอ้โหแสงไม่ออกเลยว่ะ แล้วคะแนนลัคกี้กูเปิดไปไม่มีประโยชน์เลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โหมาสี่วะเฮ้ยดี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  เอาละเริ่มมีหวังแล้วเว้ยเริ่มมีหวังแล้วเว้ย เกาะลอยฟ้าเท่านั้นครับผมที่อื่นเราไม่สนใจนะครับผม ชึบ สักครู่นะครับ โอ้โห ไม่มาเลยว่ะ A บวกอะ โอ้โห ให้มันมาทุกกล่องแบบเนี้ยก็ยังชั่วหน่อย เอาละ อีเวนต์ โอ้ อีเวนต์ A บวก yes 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 นี่ไง ประหยัดไปได้เยอะเลย โอเค เราประหยัดไปได้มากเลยนะเนี่ย จืด จืด โอ้ไม่มา อีเวนต์ โอ้นั่นคิดว่าจะเป็น S ไง <laughs> หวังสูงเกินไปแล้ว125ใช่ป่ะ ก็ต้อง120ต้องหา120อัน ตาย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  ถ้าได้ A บวกเราก็จะประหยัดไป5ชิ้นนะชึบ โอ้มาแต่ A ว่ะ A บวกหน่อย แสง แสงแห่งความเงียน <laughs> โอ้ ไม่ได้ว่ะ <laughs> มึงจะเคลมอะไรขนาดนั้น มา3ว่ะ ดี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  ขอไม่เกินหมื่นนะโอเคอ่ะ จี้นี้ จี้ดีว่ะ yes มาอีกหนึ่ง เราต้องหา A แค่115ชิ้นนะครับผม มาแบบนี้บ่อยๆก็ดีดิ โอ้ ใกล้ความฝันแล้ว โอ้ ไม่ไกล ไม่ไกลละ ความฝันไม่ไกลละ จัดอีกสัก3แพ็คป่ะ 2แพ็คดีมั้ง10ใช่ป่ะ 10กล่อง ก็เผื่อได้ไง 2กล่องดูก่อน เผื่อได้ A บวกเลยไง อย่าไปซื้อเยอะ เดี๋ยวเกิน โอเค โอ้โห แสงบึบวับอะไรยะ มึงต้องออกสักกล่องแล้ววะ มึงต้องออกสักกล่องแล้ววะ เดี๋ยวก่อน กล่องแรก yes นี่ไง นี่ไง กล่องที่2 S ไม่ใช่ กล่องที่3มาแค่กล่องเดียว โอเคนะ เราต้องหา110ชิ้นเนี่ย110ชิ้น โอเค ก็โอเคอยู่นะ โอ้ มา3ดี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  ดีดีไม่เกลือว่ะ โอ้ มา1โอ้โห yes ยอดเยี่ยม แสดงว่าเราปิดอีเวนต์เร็วแล้วเนี่ย S เลย S เลย โอ้ไม่ S ว่ะ ผมว่าเราปิดแล้วมั้งอีเวนต์อะ โอ้โห มาอีกชิ้นแล้วครับผม เราต้องหาอีกแค่105ชิ้นนะ เดี๋ยว <laughs> ได้เยอะเกินไปว่ะ105ชิ้น ตอนนี้เรามี85ชิ้นนะ เราต้องหา เราได้ A บวกมา5ชิ้นแล้วเนาะ เราก็ต้องหาอีกแค่100เดียวใช่ป่ะ100เดียว100เดียว ขาด15นะ15อัน ขาด A 10 A บวก A ธรรมดาเนี่ย15อัน มา3มา5เหลือ10ขาด10นะ ขาด7ขาด7อันว่ะเอาไงดีวะเนี่ย แพ็คธรรมดามันออกไหมเนี่ยไม่น่าจะออกเนาะ200เพชร อ่ะ มาไหม มาแค่อันเดียวว่ะ โอ้ยเนาะ มันก็เอาให้มันจบๆไปโอ้ยเวน เกินนะเนี่ยถ้าเราเอาแบบ5ชิ้นแบบเนี้ย เพราะยังไงมันก็นั่นแหละ เกินแน่นอนครับผมไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวเผื่อเราทำอีกชิ้นหนึ่งไง โอ้โหได้ A บวกเลยอ่ะดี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  เผื่อเราทำอีกชิ้นหนึ่งไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ A บวกรัวๆเลยว่ะ ยอดเยี่ยม หมื่นเพชรของเราไม่เสียหายเอ้ยไม่เสียเปล่า หมื่นเพชรหมื่นเพชร <laughs> หมื่นเพชรโดยประมาณ นี่ผลประกอบการของเรา โอ้โหยอดเยี่ยม เดี๋ยวแรกก่อน9มันต้องมี25นะ ต้องมี25นะต้องถึง25นะ กลัวไม่ถึงมากเลย <laughs> 21 22 23 24ก็เกินมานิดเดียวเองนี่ เมื่อกี้รู้อย่างนี้เราแลก5กล่องมาก็ดีเนาะ เกินมา2กล่องเกินมา2จี้ โอเค ต้องค่อยๆแลกนะ อย่าไปแลกแบบผุบพับผุบพับเลยนะ ไม่ได้เลยนะ ของหาย <laughs> เดี๋ยวของหายนะ โอเค ครบเรียบร้อย สบายใจแล้วเว้ย เดี๋ยวค่อยไปรับดีกว่า เก็บไว้อย่างนี้แหละ <laughs> ให้เด็กๆมันอิจฉาเล่นอย่างเงี้ย <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ